สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
พร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว เจ็ดสิบสอง ตารางวาค่ะทุกท่าน ในวันนี้นะคะก็จะมีรูปภายในเพียงแค่รูปเดียวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปภายนอกบ้านนะคะ เน้นให้ชมว่าบ้านหลังใหญ่ค่ะ บ้านเดี่ยว เจ็ดสิบสอง ตารางวา อยู่ในหมู่บ้านศิริชัยเจ็ด ท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว หนึ่งถึงสอง ที่จอดรถ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่พร้อมอยู่ ตั้งอยู่ในทำเลที่ดี มีความปลอดภัย เพราะมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบ การคมนาคมสะดวกสบาย มีรถสาธารณะผ่านหลายสายด้วยกันนะคะ อยู่ใกล้ตลาดท่าม่วง อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอท่าม่วง อยู่ใกล้โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช อยู่ใกล้โรงเรียนวีรศิลป์ อยู่ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรี สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือนัดชมตัวบ้าน ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เจเคโนะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ